จบบทแล้วสิมีแนวแถมทรงนวลละองค์อยากคุยพังแลนต่อเลย เออจังว่าโปรดเงียบหน่อยเว้าค่อยค่อยเด้อคุณโยมเงียงให้หูทั้งสองโปรดรับฟังกระแสเรื่อง เลี้ยงกันไปเป็นขอขอให้โยมฟังพอหูเรื่อง เออขันว่าเสียงต่อเสียงก่อนต่อก่อนเพิ่นกะเว้าดอกเป็นเรื่องเทศนา วางหันนี่เพิ่นอาจารย์เพิ่นได้ว่าไปแล้ววางนาพระเวทแก้วเสียงดังก้องสนั่นนะมีใหญ่เอ้ยเรื่องของพระเวทนั้นดอกไก่ข้างห้างนาคร นะ แต่บัดนี้ย้อนก้าวเกี่ยวอ่านตามาสิว่าตามประวานพอให้โยมฟังสัตว์นั้นต่อไปดอกไผ่พวนนำทางอาจารย์เพิ่นได้ลงเอาไว้ตอนมาสีเกียมพางกับพระเวททานเท้าไปเนายังอยู่ไฟ ศาลาใหญ่อันพักเยี่ยมถามบริจาคกระทำการพากันกินทำทานดอกไผ่ปารมีต่าง หวังเอาผลพลาน้อมสั่งโคยตั้งต่อองค์สัมมาดอกคุณพ่อเฮายังนบนอบไว้ดอกกันไว้กูสุวรรณ นะ ต่อแต่นั้นอ่านตามาสิได้เว้านั้นต่อตายดอกกันไปเอาบ่อนใดละตีแม่ใหญ่เอากันสู้โศกเด้อหมู่ขโยมมีฟังไว้นี่แม่นกันที่หา โยมสันทาฟังไว้ก่อนนะเออฟังให้ดีเด้อแม่ใหญ่ฟังเป็นวักเป็นตอนคงเข้าใจดอกบอนบันดอกขันคอตอนนิทาน นำ เออจังว่าเริ่มจากนี้อ่านตามาสิต่อกันสู้โศกสมมุติโตเป็นพามดอกเที่ยวขอดอกสองน้อย สมมุติโตถึงเท่าจะละไหนให้โยมหูจากเนื้อง เออฟังเอาเด้อโยมเฒ่าฟังเอาให้ทวนที ฟังให้ดีกันสู้โศกวันนี้อ่านตามาสิเว้าสู่ฟัง นะจารณัยถึงเท่าอิตาพามลงมาเกิดตะเลิดถึงทานเท่าไปขอน้อยนาถาแพง ในหนังสือบอกแจ้งสู้สุขเป็นน้ำจริงเมืองกะลึงบ่อนเนาตอนนั้นตาพามเท่ามาถือผ้าดอกทองแม่ มารดาฟันปลาลาดแท้บอกคือทองเจ้าเพื่อนพวง นะเออพันว่ากินผักบุ้งหมดเจ็ดหาบกะบุ้งหูพุนนาแม่ใหญ่กินปลาถูหมดเจ็ดสามลาบงัวหมดเจ็ดถ้วย มีน้ำซ้ำยังไปตักเอาน้ำกี่ต้มควายขึ้นมาเดิมสีกุถังล้วน ล้วนล้วนดอกกินเกี้ยงบ่ให้ยัง นะเออวันที่แกเกิดนั้นมีร่างหลากหลายประการเกิดบันดาลสังหรณ์มืดมนบ่มีแจ้งงามแกเป็นคนแถลงบ้านอันตาพานผิดเหตุหัวเป็นยุ่มลูกขี้หายดอกไก่เศร้าปูดเป่า ขาและแขนกะปุ่มเป่านาขี้เดือดเหลือกระดาษกุยพอปานคุ้งคุยกินเหม็นปานพอปานแห้งดอกเหม็นลายเหม็นขี้เต้าเขาแต่ลามหอดก้นน้ำ ดอกปานยุ่มบักบวบลอย นะเออเขาใส่เสื้อให้แต่น้อยนั่นเอิ้นว่าสู้ศกสู้ศกตกลงเป็นคนขอพ่อแม่ตายแต่ยังน้อย อาศัยลุงกะตายจอยอาศัยอากะตายหาศาสตร์ว่าคนขี้หายอาศัยบ้านเพิ่นบอกควร นะ เออแกได้เกิดเกี่ยวหุ่นบ่มีที่อาศัยตกลงไปขอทานดอกเที่ยวขอดอกตามบ้านนำแกรวบรวมดอกเงินได้เป็นเงินลาวห้าร้อยกีบศาสตร์ว่าคนขี้หายดอกหาได้จึงค่อยดีน เออจางสิเอาไปลีดอกซึกสวงไว้ทางใดอีตาพามจนใจก็หวังสิเอาเงินไว้คิดไปมายินเพื่อนทางไกลสิไปฝากฝากเงินห้าร้อยไว้คันเดินดันดอกเที่ยวขอน เออไปหอดกีกพ่อวอโง่หาเสียวตามเดิมกลับขึ้นมาเอาเงินคืนเสียวใส่สอยไปเหมือดเกียง เออเสียวใส่สอยไปเหมือดเกียงบ่มีเงินสิขึ้นไทยหาอันใดกะบ่ได้กะเลยไปใส่ลูกสาว นะเพราะว่าโตบ่เป็นก้าวใส่เงินเพิ่นจนเมิดยึดลูกสาวแทนเงินสร้างบ่อายไขนาอามิตานางลาเป็นเมียพามจังแม่นของ ตาพามได้นาดน้องนั้นหัวยุ่มอยู่ใน นะเอออันนี้ใจของพามที่แท้บ่บีแบ่งไปทางใดแม่นบ่มีเงินคำก็สั่งตามโตเจ้า ว่าแต่เอานางแก้วอมิตามาซ่อนคู่นโยมน้องเงินก็แม่นเงินข้านี่เมียเมียก็แม่นเมียข้านี่พามเท่าจริงเอา นะเออแกกะคิดบ่เศร้าได้เมียหนุ่มดอกซุ่มสาวแม่นไผไผก็เลยซาดอกซากันดอกไปได้ หานแม่นได้เมียแล้วก็กำเต้าเคหาสวนเอานางอมิตาดอกเต้าขึ้นดอกเมืองบ้านนำ สุขสำลานกะเสริมสร้างยิตาพามได้เมียหนุ่มย่างไปใส่หัวยุ่ม ยุ่มยุ่มพอปันได้หน่วยมานิน เออสุขอยู่ในโลกนี่ก็คือตอนเมียหักส่วนว่าเงินหรือทองบ่มีกะพอแล้ว นางอมิตานางแก้วอันถือของบ่ถือซองถือของดอกตามตองทำแต่ดีถือต้องบ่มีใดเจ้านายแนง นะ เออของอันใดเพิ่นตั้งนางกะมันปฏิบัติถือตามสามีหาดบ่ลวงพามพอดี จนผู้หญิงแถวนั้นเขาสิงสังแหนงนายหายให้นางจูจีตีขาดอกไหลกุ้ม อีตาพามันเกิดกุมเห็นเมียทุกข์อกใจบอกให้ไปขอคนมาช่วยตีนต่างสาย โอ้ยจำใจพามโนให้สิไปใส่นออุ่นน้ำเขาบ่มีสิจอกหมอสิพอได้ กะสร้างตามนั้นดอกนา สา ทายโย เออมือหนึ่งนั้นนางอมิตตาเจ้าไปลงท่าดอกน้ำเขา จากเขาจ้าเขาแซวดอกซากันไหลล้นคนแม่นนางอมิตตาแก้วเสียงแซวแซวเขาเอิ่นใส่ พวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่พามมนุขี้ให้เขาเว้าด่าผาน ง นะ อกปันผ้าสิแตกมางจากว่าแม่นแนวใด เจียงบ่คิดดอกห่วงน้ำพ่อน้อยมึงนี่เป็นเด็กน้อยมาได้ผัวคนเฒ่าเสียงเขาแซวเว้าว่า นางอมิตตาจนว่าปากบ่ได้แสนเศร้าดอกเก้าหมองพามก็จริงได้ห้องห้องโหโพสังกา กลับขึ้นมาเฮือนพามก็ก้าวจากขี้คอยพามเหลียวเห็นว่าเป็นหยังน้อน้อยอมิตาเมียพี่นางเอ้ยเจ้าเป็นหยังนางเอ้ยจึงให้มาเฮือนอยู่เหนื่อยเหนื่อยจังสี ขี้เข็บกะบ่ได้ตอดแมงงอดกะบ่ได้ต่อยกูดอกหน้าอีลุงพามเอ้ย จากนั้นนางอมิตตาก็จึงว่าพี่พามเอ้ยคันว่าเจ้าบ่ไปขอคนมาให้นางอมิตตากะสิกลับขึ้นบ้านภูมิสันฐานบ้านเก่า ข่อยบ่อยู่ให้เจ้ามาแล้วกูสู่วาน พอแต่ว่าตอนนั้นพามก็จึงได้เว้าต่อลงไปพามก็จึงจากคำไขกล่าวจาแถลงต้านว่านางเอ้ยต่อแต่นี้เจ้ากะยาไปตักน้ำมาทำครัวดอกคือเก่าพี่อาสาหมูเจ้าสิทำให้กูแนว นะนางอมิตตาแก้วได้เว้าต่อบิลุงพามว่าพามเอ้ยเอาสามีน้องบ่เคยสาแล้วเอาสามีเป็นทาสแม่นสิทุกข์ยากหายพานางน้องกะสิเอาแต่ว่าขอให้เจ้าไปขอคนมาใส่ดอกต่างตีนใส่สวงขานบ่เฮ็ดจังสันตัวข่อยส่วนสิหนี นะพอแต่ว่าตอนนั้นพามก็จึงว่าว่านางเอ้ยอันว่าเงินคำแก้วของเฮามันทุกข์ยากเจียแล้วแสนว่าลำบากหามปานนั้นกะบ่จีน แล้วเขาสิกินอิ่มท้องแลงเศร้ากะบ่มีซ้ำบ่นำยังไปหาคนมาใส่ว่าต่างตีนใส่สวงว่าตีนางงามเจ้าอย่าเฮ็ดจังสันแนวนั้นกะบ่เอา นะเออเพราะว่าแล้วนางอมิตตาเจ้าก็บอกที่ดอกเป็นมาขันว่าเจ้าบ่ไปขอคนให้นางมาตั้งตีนใส่สวง นางสิกำเต้าบ้านเสมอดามดอกดังไม้ นะพราหมณ์ก็จริงว่าว่านางเอ๋ยการสิหาคนนั้นนั้นหาเฮานั้นยากกว่ากันหาเฮาอยู่หัวมันบ่ยากกว่านั้นดอกนาลานนะอย่าอ่อนใจนั่นละนาสันทาโยนอ